ตอนนี้ฝนกำลังตกพี่น้อง เลิกงานพอดีครับนี่กำลังกลับบ้านฝนกำลังตก โอ้ยครึ้มแห้งพี่น้องครึ้มแห้งเป็นไตแห้งอยู่ปูหัวสีแห้งบ่มื้อนี้ น่าจะพายุเข้าอีกนะนี่ครับ ตกไม่แห้งเบิ่งน้ำบ่แกงเบิ่งก่อนนะ สีแห้งบ่น้อนี่น้อ แต่ว่าคือส่งคือแห้งพี่น้อง ฝนตกลิ้นว่ามันเดือนเก้าเดือน10แล้วบัดนี้ แล้วตกแห้งน้ำแกงขึ้นนี่ครับ ใส่โซ่ครับพี่น้องใส่โซ่ ตรงป่าแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ตกอยู่ครับแต่บ่แห้งปานใด แต่ว่าก็ครึ้มแห้งอยู่ เป็นได้แห้งอยู่ อาจจะแห้งตอนดึกๆบ่จักก็บ่ฮู้
ฝากเพลงนี้ลมชอยต่อยนางคอยใจฝากตามคำน้องคำโตเปิดรักอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บอกสิดูแลบ่ให้ล้นขาดยังเพียงแค่เดินสั่นมาไอสิหามันให้พอ พอใจเจ้า
เขาพี่น้องกำลังเขียวพี่น้องกำลังสิงาม
ให้ลอยลองลองไป
โอ้มาฮอดหม่องนี้บ่
แรงจาก
ตกคอยลงกว่าเก่าแน่หน่อยนึง
ส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจนะ
ตอนนี้ฮอดหนทางเลี้ยวเข้าบ้านครับ
ความรู้สึกเขาสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้
เข้าบ้าน นี่พี่น้องใส่เขาอีกำครับนี่ เขาอีกำงามเหมือนกันพี่น้องนี่ เขาอีกำครับ เขาดำมาได้ครับนี่ งามเหมือนกันครับพี่น้องเพิ่นดำเอาปีนี้เพิ่นบ่หว่าน ปีกายเพิ่นหว่านปีนี้เพิ่นดำ
มันตึกตึกตักตักมาตามใจข้าเธอน้องและนางเอ้ยเคยเป็นคนใช่ไหมมา ถือใจใส่และเมื่อได้พบนางคนผู้ให้สูงจนแต่ใจอ่อนโยนหัวใจลองเปิดบางขันได้เจ้าเป็นแฟนเจ้ามือคงแขนคือส่งสิเข้าทางเลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงและเพลงดอกอินดี้หมดทั้งใจที่มีมอบให้คนนี้ที่พร้อมจะเคียงข้างไม่มันราชการจองขอเพียงไม่มีวัน ที่เธอคนนี้ไม่เข้าใจจะพูดอีกที ฝากเพลงนี้ให้ลมชอยคอยนางคอยใจบางบางของน้องของโตเปิดรับอายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหมเป็นอายได้บอก
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้ว
และบอกให้ล้นขาด เพียงแค่นางสั่งมาอายสิหามันให้พอ
ฝนตกลิ้นปล่อยๆ
พอใจเจ้า
ปกติลูกๆคุณจะออกมาหาบได้นี่แต่ฝนบ่ตกนี่
หากให้ลอยลองล่องไปพร้อมความห่วงใยจากใครคนหนึ่งส่งไปถึงหากเพลงนี้ดังขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะว่าทุกคำที่เขียนมาจากความรู้สึกขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มี
เด็กๆนี่ ดินแดนมหัศจรรย์นะครับ
ผู้นั้น
มีแต่ต้นไม้
เดินนอง นางเอ๋ย